เปิดมามันไม่ได้สะท้อนถึงเขาไม่ได้คัดเลย งานตั้งแต่เพิ่งฝึกวาดรูปก็มา มันเยอะอาจารย์เขาเลยเหนื่อย สังเกตว่าเขาจะต้องมี drawing ภาพจริง แต่เขาไม่ได้ specific ว่าอยู่อาจจะ drawing ตัวสถาปัตยกรรมก็ได้ อยู่อาจจะ draw มาเนาะโอเค ตัวต่อไปก็คือผลงานทางด้านภาพยนตร์หรือวิดีโอ หรือมิวสิกวิดีโอหรือแอนิเมชันก็ได้ หรือ motion graphic ก็ได้ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ TCAS รอบหนึ่งของคณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบเนี่ยพี่โฟกัสไปที่ตัวนิเทศศิลป์เนี่ยหลักๆ เราจะประกอบด้วยนิเทศศิลป์ตัว photo แล้วก็ตัวฟิล์ม ตัวนิเทศศิลป์เนี่ยเขาจะรับประมาณ 30 คน ตัวสาขาภาพยนตร์และดิจิตอลมีเดียเนี่ยรับ 45 คน ส่วนสาขาวิชาถ่ายภาพเนี่ยเราจะรับ 15 คน แต่คราวนี้เนี่ยมันจะมีวิชาอีกวิชาหนึ่งเพิ่มเข้ามาเขาเรียกว่าสาขาศิลปกรรม media art และ Illustration รับจำนวน 50 คนด้วยกัน พี่ไม่ได้พูดถึงพวกนานาชาตินะครับ นานาชาติเราพูดไว้ในคลิปอื่นแล้วเนาะโอเค คราวนี้คุณสมบัติทั่วไปก็ไม่มีอะไร รับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2564 เนาะแล้วก็ชำระเงินผ่านธนาคารวันเวลาเดียวกันโอเค คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าส่งเอกสารด่วนทาง EMS เหมือนของสถาปัตย์เลย แล้วก็วันเวลาเดียวกันด้วยก็คือส่งวันสุดท้ายวันที่ 25 ธันวา ถือตราประทับเนี่ยวันที่ 25 ธันวาเป็นวันสุดท้าย แต่ว่าจริงๆแล้ว 24 ก็น่าจะส่งแล้วเพื่อความปลอดภัย คราวนี้เรามาสู่สาขาฟิล์มหรือภาพยนตร์ มันเป็นหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต หรือสปบ.สาขาภาพยนตร์และดิจิตอลมีเดียจำนวนที่รับเนี่ยรับถึง 45 คน จริงๆ เป็นสาขาที่พี่ชอบและพี่ฝันจะเข้าตั้งแต่สมัยมัธยมเลยนะคราวนี้เรามาดูที่ portfolio ทางมหาลัยเนี่ยเน้นให้ใส่อยู่ในกระดาษขนาด A4 ไม่เกิน 20 ภาพ ส่วนใหญ่มหาลัยเนี่ยเขาจะพยายามที่จะไม่ให้เกินบางปีสมัยก่อนเนี่ยเขาให้ใส่เท่าไหร่ก็ได้ บางคนใส่เป็นร้อยงาน เปิดมามันไม่ได้สะท้อนถึงเขาไม่ได้คัดเลย งานตั้งแต่เพิ่งฝึกวาดรูปก็มา มันเยอะอาจารย์เขาเลยเหนื่อย สังเกตว่าเขาจะให้คัดมาแล้วเพื่อที่จะสะท้อนถึงตัวตนของเราจริงๆเนาะคราวนี้มาดูตัว port แรกของตัวฟิล์มเนาะก็คือพี่ขอเรียกสั้นๆว่าฟิล์มละกันแทนคำว่าภาพยนตร์และดิจิตอลละกันเนาะโอเคคราวนี้อันแรกก็คือภาพ drawing หรือวาดเส้นด้วยดินสอหรือปากกา drawing เนี่ยสามารถวาดด้วยดินสอ 6B EE หรือว่าปากกาลูกลื่นหมึกแห้งก็ได้โอเคซึ่งเป็นภาพผลงานที่ไม่ใช่ภาพที่ผ่านการสำเนามาอย่างน้อยหนึ่งภาพต้องเป็นภาพจริงแค่นั้นแหละต้องมี drawing ภาพจริงแต่เขาไม่ได้ specific ว่าอยู่อาจจะ drawing ตัวสถาปัตยกรรมก็ได้อยู่อาจจะ drawing เป็นซีนฉากที่อยู่ต้องการอยู่อาจจะ drawing เป็น interior พวกนี้ก็ได้เนาะโอเคพวกนี้ก็คือฟิล์มอันต่อไปก็คือผลงานทางด้านศิลปะหรือสื่อสร้างสรรค์โอเคก็คือโปสเตอร์หนังมันก็คือ storyboard ที่เราคิดที่เราทำอะไรพวกเนี้ยก็คือสื่อสร้างสรรค์บางทีอาจจะเป็น Interactive ที่เราทำเป็นแอปพลิเคชันแล้วลองเข้าไป หรือว่าเรานำเสนอในรูปแบบของการนำ Product ตัวหนึ่งมาคล้ายๆกับนิเทศศิลป์เราก็สามารถมานำเสนอตรงนี้ได้เนาะหรือว่าเราไปเขียนฉากฉากหนึ่งเป็นแล้วเรามาทำเป็นฉากนี้เป็นหลายๆสไตล์ก็ได้โอเค ตัวฟิล์มนี่อาจจะต้องมีพื้นฐานทางการเขียนภาพ perspective หน่อยๆเนาะแล้วก็การลงสีการลงอะไรโอเค ก็จริงๆมันเป็นพื้นฐานเพื่อทำให้เราทำหนัง แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับรูปแบบของการสร้างสีมาเนาะโอเค ตัวต่อไปก็คือผลงานทางด้านภาพยนตร์หรือวิดีโอ หรือมิวสิกวิดีโอหรือแอนิเมชันก็ได้ หรือ motion graphic ก็ได้ ที่เป็นผลงาน production ภาพเคลื่อนไหวบรรจุใน flash drive นามสกุล .mp4 .mov หรือว่าเป็นไฟล์วิดีโอมาตรฐานอื่นๆ ผลงานภาพยนตร์เนี่ยเป็นวิดีโออะไรเงี้ยคืออย่างแรกก็คือมิวสิกวิดีโอมิวสิกวิดีโอเนี่ยเราอาจจะหามิวสิกวิดีโอที่เป็นตัวของเราที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำเอา Silly Fools มาทำก็ได้ อาจจะมีในแง่มุมของเรา Silly Fools ที่เป็นเพลงน้ำลายหรือ 20 ตุลาที่แตกต่างจากคนทั่วไป ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเรามีของมีการทำ storyboard มีการคิดมาแล้วว่าตรงนี้ทำอะไรโอเค พี่ว่ามิวสิกวิดีโอเนี่ยก็วัดกึ่นเหมือนกัน เขาบอกว่าสามารถส่งแอนิเมชันก็ได้แอนิเมชันก็คือเราสามารถปั้นคอมพิวเตอร์ พี่ว่าแอนิเมชันน่าจะยากในระดับหนึ่งสำหรับเด็กมัธยมทั่วไปถ้าทำได้นี่เจ๋งมาก แต่ก็ยากในระดับหนึ่งเนาะเออหรือจริงๆจะพี่ว่ามันไม่ยากมากคือการเอาสิ่งที่เราทำเป็นมิวสิกวิดีโอเนี่ยแล้วเราใส่ green screen แล้วก็ซัดแอนิเมะเข้าไปใส่ใน After Effects อะไรเงี้ยพี่ว่าน่าจะสนุกกว่าที่เราไปทำแอนิเมชันจริงๆ ยกเว้นแต่เราเป็นคนที่ชอบชอบแอนิเมชันจริงๆ สาขาฟิล์มเนี่ยช่วงหลังเขามีการเพิ่มหลักสูตรของ Digital Touch Media เนี่ยเข้าไปเพราะว่าด้วยคอมพิวเตอร์ด้วยอะไรมันเข้ามาในสาขาเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีการเพิ่มหลักสูตรทางคอมพิวเตอร์เข้าไปเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเนาะโอเคแอนิเมชันเนี่ยหรือ motion graphic motion graphic ก็ยากก็เหนื่อยแต่สนุกถ้าทำได้เนาะก็คือการเป็นภาพนิ่งแล้วค่อยๆตัดมาเป็นภาพแล้วสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวในลักษณะของเราหรือเราอาจจะทำแบบเป็น Nightmare Before Christmas ของทิมเบอร์ตันก็ได้ แต่ตัวเจ้าชายน้อยก็ได้ ในลักษณะของหนังเจ้าชายน้อยที่เป็นเวอร์ชันฝรั่งเศส ลักษณะการปั้นหรือเท่ๆของเพนกวินเพนกวินตัวน้อยๆที่เด็กเขาดูกัน นั่นก็โอเคอย่างหนึ่งโอเคก็แล้วแต่คนทำแล้วก็สามารถส่งไฟล์ที่เขาให้ก็ไม่จำกัด แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะส่งใน MP4 MOV พวกนี้มันเปิดง่ายโอเค แปลงไฟล์มา คราวนี้เนี่ยสมมติว่าเรามีทั้งหมดแล้ว แล้วมันยังไม่เกิน 20 หน้าหรือผลงานออกไปเนาะเราก็สามารถแทรกจำนวนที่เหลือและได้ในงานที่เรารู้สึกว่าเราอยากโชว์ skill ในรูปแบบบางทีเราไปทำ storyboard เราไปทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากโชว์ skill เรามีทักษะของการเขียนภาพในผืนผ้าใบ เรามีทักษะในการทำ Photoshop หรือ Illustrator ที่มันเป็นงานต่างๆ ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวโจทย์ข้างหน้า ก็สามารถที่จะนำประกอบเข้าไปได้แล้วก็รางวัลอะไรที่เราเคยได้รับเนี่ยถ้าเราเคยประกวดถ่ายภาพประกวดทำอะไร ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษเนาะคราวนี้เนี่ยใบรับรองแพทย์เหมือนกันเหมือนกับนิเทศศิลป์เลยเนาะก็คือ ให้ออกภายใน 30 วันกำหนดการสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะประกาศแล้วก็สอบสัมภาษณ์วันที่ 22 มกราประกาศในวันที่ 14 มกราประกาศผู้ผ่านคัดเลือกเหมือนกันเลยวันที่ 28 มกราฟิล์มดิจิทัลเนี่ยครั้งแรกที่พี่เข้าไปคณะสถาปัตย์ลาดกระบังเนี่ยแล้วพี่เห็นโรงถ่ายพี่เห็นเครื่องไม้เครื่องมือพี่เห็นรุ่นพี่พี่เห็นอะไรพี่รู้สึกว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่าเรียนมากๆแล้วก็เรามี material เยอะเลยอะเรามีห้องล้างฟิล์มที่เป็นของคณะเองเรามีทั้ง professional ทางภาพถ่ายเรามี professional ทางสื่อมีเดียเรามี professional ทางสถาปัตย์ ID ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือเราเยอะไปหมดเลยเรามีเพื่อนเยอะไปหมดเลยที่จะดึงมาเป็นตัวละครที่เราสามารถ สร้างให้เป็นหนังสร้างให้เป็นอะไรก็ได้มันคือ4 ปี ที่เป็นความฝันของเด็กเด็กดิจิตอลเด็กที่จะทำฟิล์มเลยอะ แล้วก็ด้วยราคาค่าเทอมที่พี่คิดว่ามันไม่มากเลยอะแล้วมันได้ทำหนังจริงๆพี่คิดว่าน่าจะเป็นที่ที่เป็นความฝันอาจเป็นความฝันของพี่คนหนึ่งแล้วล่ะก็ขอให้น้องตั้งใจทำ portfolio อย่างเต็มที่แล้วก็เข้าได้ดังที่ตัวเองหวังตั้งใจไว้ครับ